ผมไปแอบถามมาละกองนี้ราคาดีมากส่วนลด 70% มีเรือนที่ผมถูกใจด้วยอย่างเรือนนี้นะครับ ตัวนี้ลดประมาณ 30% เนาะมีตัวหนึ่งเนี่ย 80,000 กว่าบาทเหลือ 57,000 นะครับ 50,000 กว่าก็ได้นาฬิกา Longines ตัวใหม่แล้วอะตัวนี้รุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นลากองค่ะ ลด 50 ทั้งตู้เลย
ลากองลด 50% ทั้งตู้เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเท่านั้น นี่เลย เดี๋ยวเราจะคิดว่า Outlet มีแต่นาฬิกาธรรมดาตัวนี้ครับ น่าจะเป็น Special Edition กับ Mido เดี๋ยวขอ SA หยิบให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้แอบอยู่ได้ยังไงเป็น Limited Edition นะครับ กับ Rado Ceramica นะครับ หน้าตารูปลักษณ์คล้ายๆกับตัว Rado Anatom นะครับ Hamilton นะครับ Pilot Watch เรือนนี้ก็สวยเอ้ยเรือนนี้สวย เวลาขึ้นข้อแล้วสวย สวัสดีครับ ผมต้นจาก Crazy Dial นะครับ วันนี้ผมอยู่กับร้านนาฬิกาที่มีนาฬิกาสวยๆ เยอะแยะไปหมดกับส่วนลดที่เขาบอกว่าเพียบๆเลยที่นี่กับร้าน Hour Passion นะครับ ที่ Central Village นะครับ อยู่ที่ Outlet หลังสุวรรณภูมินั่นเอง เดี๋ยวตามผมเข้าไปในร้านนะครับ ไปดูว่ามีนาฬิกาแบบไหนสวยอย่างไรให้ชมกันบ้าง ครับก็จากบรรยากาศภายในร้านนะครับ จากที่เห็นเนี่ยมีแบรนด์มากมายหลายแบรนด์ก็มี Swatch มี Mido นะครับ Longines มี Hamilton Tissot แล้วก็ Rado ก็แบรนด์ทั้งหมดนี้เป็นแบรนด์ในเครือ Swatch Group นะครับ มีนาฬิกามากมายจริงๆ ในร้านน่าจะหลายร้อยเรือน ตรงไหนไฮไลท์ส่วนลดยังไง เดี๋ยวลองไปดูด้วยกันเลยครับ ผมไปแอบถามมาละกองนี้ราคาดีมากส่วนลด 70% มีเรือนที่ผมถูกใจด้วยอย่างเรือนนี้นะครับ ราคา 3,150 บาท 70% คร่าวๆ ส่วนลดก็น่าจะเหลือประมาณ1,000 เดียวนะ ผมว่าประมาณนั้น ซึ่ง Swatch เนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนแรกเลยนะที่ผมซื้อด้วยตัวเอง แล้วก็อันเนี้ยใกล้วาเลนไทน์แล้ว ผมว่ากองเนี้ยน่ารักมาก กับ Swatch นะครับ มันมีเรือนหนึ่งที่ผมถูกใจมากๆแต่ตามผมมาเลย มันทำให้ผมนึกถึงพนักงานที่น่ารักของผมที่บริษัทครับ เรือนนี้ พนักงานของผมคนนี้ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำแล้วก็ตามนาฬิกาเลยครับ อยากซื้อให้เขามาก ตัวนี้ส่วนลด 30% ต้องจัดแล้วล่ะ นี่ก็เรือนละ 3,000 กว่าบาทก็เหลือประมาณ 2,000 ถ้าซื้อให้เขาแล้วคิดว่าเขายังจะมาสายอีกไหมสำหรับเรือนนี้ Don't be too late Swatch ก็มีหลายเรือนเลยครับที่น่าสนใจมีเรือนเหล็กด้วยนะครับลด 30% นี่เรือนนี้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 สวยอยู่ 5,000 ลด 30% ก็เหลือประมาณ 3,500 ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Mido กัน Mido ก็มีเรือนที่น่าสนใจนี่เลย เดี๋ยวเราจะคิดว่า Outlet มีแต่นาฬิกาธรรมดาตัวนี้ครับ น่าจะเป็น Special Edition กับ Mido เดี๋ยวขอ SA หยิบให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ก็เรือนนี้นะครับเป็น Special Edition จากที่ผมเห็นนะ มันนาฬิกาเนี่ยมันมีฟังก์ชัน chronograph ด้วย แล้วก็ขอบ bezel ประมาณนี้น่าจะเป็นกึ่งกึ่งตระกูลดำน้ำได้ด้วย เพราะว่ารายละเอียดมันบอกว่ามันดำน้ำได้ 200 เมตร ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 89,900 เกือบเกือบ 90,000 แล้วก็มีส่วนลด 30% เหลือ 60,000 กว่าบาทที่ Outlet นี้ราคาดีมาก แล้วก็ได้ฟังก์ชันแบบครบๆเลยจากแบรนด์ Mido นะครับ ก็คือ chronograph ด้วยดำน้ำด้วย เป็นตัว Special Edition แล้วก็มีสายเท่ๆให้อีก 1 ชุดด้วยในกล่อง มาดูอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจคือ Longines ครับ ก็มีตัวที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ตู้นี้เลยสวยมากทุกเรือนเลย 3 เรือนบน ใครที่ชอบวินเทจนะต้องจัดเลยแหละ ราคาอยู่ที่ 123,800 บาท ลดเหลือ 80,000 กว่าบาท ตัวนี้ลดประมาณ 30% เนาะ มีตัวหนึ่งเนี่ย 80,000 กว่าบาทเหลือ 57,000 นะครับ 50,000 กว่าก็ได้นาฬิกา Longines ตัวใหม่แล้วอะราคาดีมาก ผมแอบบอกว่าเมื่อกี้มีลูกค้าคนจีนที่เป็นผู้หญิงนะครับ เข้ามา 2 คนก็จัดไปแล้วสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นลดเฉพาะเดือนนี้กับนาฬิกา Longines ที่เป็นของผู้หญิงทางด้านนู้น เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเขาจิ้มอะไรไป ผมเห็นเขาเลือกจากตู้นี้ไป ตู้นี้รุ่นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นลากองค่ะ 50 ทั้งตู้เลย
ลากองลด 50% ทั้งตู้เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเท่านั้น แบรนด์ถัดไปครับกับ Hamilton แบรนด์นี้มีเรือนที่ผมชอบด้วยแหละ แต่จะแอบถามนะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ ตัวที่เป็นสายสีน้ำตาลเงาเงาขอดูได้ไหมฮึบ Hamilton นะครับ ตัวนี้สวยมาก ฝากถึงทางคู่หูดูโอที่เป็นพิธีกรร่วมกับผมที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะครับ ว่าแฮมิลตันเนี่ยสวยมากแล้วก็หลังเปลือยด้วยนะครับนิวสวยมากเลยหน้าปัดสี Silver Sunbrush นะครับเงาราคาเต็มเท่าไหร่ครับเรือนนี้
ราคาเต็ม 36,300 บาทครับ
ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ลด 30%ครับเหลือ
ลด 30%
21,780 บาท
เหลือ 21,000 เองครับเรือนนี้ได้บานพับแบบนี้ด้วยอย่างคุ้ม 20,000 กว่าบาท ขออนุญาตลองเลยเรือนนี้ แอบยืนเล็งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> สวยแน่นอนเรือนนี้โอ้โหใครที่ชอบสายแบบวินเทจหน่อยนะ ขึ้นข้อมาก ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับกับ Hamilton เพราะว่ามันให้ลุคแบบแมนๆเท่ๆ แล้วก็มีนาฬิกาที่แบบ work มากหลายตัวอย่างพวกนี้ครับ อ่านว่ารุ่นอะไรครับรุ่นนี้แนะนำหน่อย
เป็น
ตัวนี้ครับสีดำหน้าดำ
ตัวกากีฟิลครับ
อ๋อ
เป็น นาฬิกาสไตล์แบบ pilot watch เป็นนักบิน
เป็น Pilot Watch นะครับ ตัวนี้เรือนนี้ก็สวยครับหลังเปลือยอีกแล้วนะครับ นิวครับ หลังเปลือยอีกแล้ว Hamilton นะครับ Pilot Watch เรือนนี้ก็สวยเอ้ยเรือนนี้สวย เวลาขึ้นข้อแล้วสวยเรือนนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้
50ครับ เหลือ 39,950
ลด 50% จาก 39,000 เหลือ 19,000 สวยมาก เดี๋ยวเราไปต่อครับกับ Tissot ครับ ผมก็เห็นละมีหลายเรือนมากที่น่าสนใจ ขออนุญาตเลือกดูเรือนที่ผมสนใจนะครับ น่าจะเป็นเรือนนี้สวยด้วย ส่วนลดเยอะด้วยครับ ตัวนี้เป็น 44 มิล chronograph จาก Tissot นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ มันหลังเปลือยนะครับ นิว นี่ แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลด 50%จากราคาเต็ม 80,000 กว่าบาทเหลือ 40,000 ครับ โอ้โห เรือนนี้แบบเจ๋งมากเลยอะนี่ครับ เป็น chronograph ครับ นาฬิกาผู้หญิงของทาง Tissot ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีตัวที่มีส่วนลดเยอะมากๆเลย แต่ว่าอยู่ตู้ข้างหน้าเหลือประมาณ 5,000 กว่าบาท เดี๋ยวขอให้ SA หยิบให้ผมดูสักเรือนหนึ่งได้ไหมครับ กับตัวนี้นะครับ PRX Digital นะครับ ตัวนี้เป็นควอตนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย ราคานี้น่ารักมาก ขอทราบราคาหน่อยครับ
ตัวนี้ลด 60%นะคะ อยู่ที่ 5,120
ราคาเต็มหมื่นกว่าบาท ลด 60% เหลือประมาณ 5,120 บาท ได้ Tissot แล้ว ตัวนี้ก็สวยแล้วก็น่าสนใจ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย แล้วก็ไปแบรนด์สุดท้ายกันครับกับ Rado นะครับ Rado ก็มีตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน ผมแอบเห็นแหละ Rado จริงๆ มีตัวหนึ่งเจ๋งมาก เขาเอาไปซ่อนไว้ มันเป็น Limited Edition ขออนุญาต SA หยิบให้ผมดูหน่อยได้ไหมสวยมากข้างใน ตัวนี้นะครับ ไม่รู้แอบอยู่ได้ยังไงเป็น Limited Edition นะครับ กับ Rado Ceramica นะครับ หน้าตารูปลักษณ์คล้ายๆกับตัว Rado Anatom นะครับ ตัวเรือนทำจาก High-Tech Ceramic ตัวนี้เป็น Limited ผลิตเพียงแค่ 701 เรือนทั่วโลกเป็นควอตนะครับ กับราคาน่ารักน่ารักส่วนลด SA ครับ ตัวนี้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนลด 30%เหลือ 63,000 จาก 90,000 ครับ ก็ได้แบบ Rado กับวัสดุ High-Tech Ceramic แล้ว แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วย ราคาดีมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตทาบเรือนนี้ด้วยเช่นกัน สวยสุดๆ ครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับกับหลายเรือนเลยทีเดียว แล้วก็ที่ร้านนี้เนี่ยมีส่วนลดสูงสุดถึง 70%กันเลยทีเดียว ที่นี่มีราคานาฬิกาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาทนะครับ ยาวไปจนถึงหลายหมื่นกัน แล้วก็ที่สำคัญยังมีตัว Limited กับตัว Special Edition ที่แอบซ่อนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็ฝากแฟนรายการ Crazy Dial นะครับ แวะมาเยี่ยมชมกับร้าน Hour Passion ที่ Central Village สุวรรณภูมินะครับ ก็มีนาฬิกาเจ๋งๆ ส่วนลดเยอะๆ มากมายเลยทีเดียว การเดินทางมาร้านก็ง่ายๆ ก็แค่ค้นหา Hour Passion ใน Google Map ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ